ปิ๊บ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 กราบสวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป มื้อนี้มากินย่างหมูนำกันจ้า ป้าแอนสิพามาย่างหมู แบบแซ่บๆเลยจ้ะ แซ่บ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  ย่างหมูแบบแซ่บๆ พี่น้องป้องไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อจ้ะ ตับหมู ตับหมูกินกับตำบักทั่ว แต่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  ถ้าตัวเมียใด อ้ายสิเฝ้าไปหา น้องแก้วตา แต่แต่แต่ กำลังตับ ย่างตับกินกับตำบักทั่ว เมื่อนี้ว่าสิไปแคมป์คนเดียวอยู่พี่น้องอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำไปเบิ่งมาหมู่บ้านนี่โอ้สวยงามมาก ถ้าไม่ตับง่วนเนาะก็สิ ว่าตอนนี้อ้ายนี่เมื่อบ่ได้ ก็เพราะหัวใจ อิหยังนี่ โอ้ย มาอยู่มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่แบบสิล่ะ อันนี้เต่าผีสิงเต่ากุมาร เต่าโชคเต่าหมาน เต่าโชคเต่าหมาน ว่าตอนนี้อ้ายเมื่อบ่ได้ ก็เพราะหัวใจ ไปพาลูกไปกินน้ำพุ่นนะมึงมาอยู่อย่างทางนี้ โอ้พี่น้องป้องไป อยู่แบบจนจน พี่จนไปหน่อยน้องคอยไม่ไหวผู้สาวคนนี้บัดจนไร อยู่น้ำกันยี่สิบปีสามสิบปีกันนี้ พอป้าแอนจน นี่ก็คิดฮอดคือเก่าล่ะ มีโอกาสก็สิได้เจอกันอยู่บ่มีโอกาสก็ ก็คือสิบ่ได้เจอกัน ไปกินน้ำแม่พาลูกไปกินน้ำกินได้แม่ มาห้องแก๊กแก๊กอย่างนี้ ลูกก็หิวน้ำ มาอยู่มากินด้วยกัน มื้อนี้จะไปซื้อปลาเค็งไงไปฝากคุณยาย จะไปซื้อปลาหมอใหญ่ฝากคุณแม่ยายวันนี้ ยายกินแต่ปลานิลทานแล้วเบื่อ แต่ว่าปลาเค็งไงมีขายอยู่หุ่นทางไปอุดรจากบ้านพลงาม พี่น้องมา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 กินน้ำกัน มากินด้วยกัน อย่างไปก็ถูกไปแต่ เอากันหนึ่งซุปใหม่ๆ เลย ข้าวก็หนึ่งสุกใหม่ๆ มาอยู่มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย วันนี้มาหย่อน สิไปตำบักทั่ว เออตายตายตาย เออ เรียนสิตก เอาจานตกนั่นมาว่าง อยู่จังซี่แหละ เศรษฐกิจพอเพียง เบิ่งให้นี่เด้อจ้ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงก็ได้อย่าเบิ่งแต่น้องเด้อเถาะ เปิดฤดูกาลพุ่นแหละใครเจอกับน้องสิไปถ่ายน้อง อดสาเบิ่งป้าแอนนั่นท้อ เห็นว่าตอนนี้ยายมีลูก โอ้ย มาจากบ้านนี้มากินน้ำกัน หลังจาก เขาปิ้งแล้วไปตำบักถั่วแล้ว ซิมมันก่อน แต่แต่แต่ ไปตำบักถั่วมากเลยจ้ะ แบบคือเก่า มาจ้ะมา มาอยู่มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยอยู่ไงกินไงจังซี่ล่ะ มันจะไปกินยาก กินยากเลยมันแย่ เศรษฐกิจมันแฮงบ่ดี แซ่บคือเก่า ป้าเอาบักถั่วให้ เมื่อวานนี้ สุกพอดีจ้ะ ทางแซ่บเลย ห้อย กินแล้วก็จะไปหาทำงานต่อหมุนทองเหลือง อืมอืม มาเด้อผู้แสบผู้สาวเอ้ยมากินน้ำกัน ครับ บ่ตำหลาย ตำหลายนี่บ่แซ่บ บักหุ่งข่อยก็หลาย เพื่อจะไปฝากร้านสะใภ้ น้ำมันสุก ร้านมักกิน เงินเดือนออก ไปหาซื้อหมูเป็นตัวมาย่าง ข่อยมีเตาอยู่ ไปไปพ้อฟาร์มหมูไว้มื้อวานนี่ บ่แพง ตัวละหกร้อยก็มีตัวละเจ็ดร้อย อันตำไรก็บ่แซ่บนี่หมดตัว บักหุ่งคือกัน อันน้อยๆแบบสิอิ่มแน่บ่อิ่มแน่เนี่ย เหมือนใหม่นี่ เปลี่ยนยางรถแล้ว เฮ็ดรถแล้ว บัดนี้ก็สิ ที่ห้างป้าแอนก็สิพ้อกันคลิปเดินทางจ้ะบัดนี้ จ้างเพิ่นเอาข้าวให้ไก่กินบัดนี้ คลิปนั่นมีคนเฮ็ดมาถามข่อยว่า เป็นหยังคือบ่ติดกล้องว่าซั่น แต่เงินกินข้าวข่อยก็บ่มีอยู่พี่น้องยังสิมาให้ข่อยไปติดกล้องอยู่มือหมาเห่าคักๆกัน โอ้ยข่อยก็งึดคือกันนั่นล่ะ ว่าสิไปติดไปเฮ็ดหยังอยากลักก็ลักโลด อยากได้ก็ได้เอาไปโลด คันเอาไปแล้วมันค้ำมันคูณบ่ค้ำบ่คืนดอกมาหาลักของคน คือบ่ติดกล้องซั่นเขาว่า มีคนคอมเมนต์มีคนคอมเมนต์เข้ามา เอา ว่าสิว่าเขาว่าสิตอบไปอยู่ดอกว่าแต่เงินกูกินข้าวกูยังบ่มีอยู่ อยู่ตัวคนเดียวนะเนาะ บ่ได้อาศัยผู้ใดนะ งึด ถ้ารู้ว่าหมาเห่าคือบ่ติดกล้องไว้ อ้าวออกมาเบิ่งก็ได้เนาะ ออกมาเบิ่งสิยิงข่อยก็ยิงใช่ไหมสิฆ่าข่อยก็ฆ่าใช่ไหม ถึงเวลาก็ตายเองกับคน อืมเห็นรถไปฟอร์จูเนอร์ อีซูอีฟอร์ดจังซี่ข่อยก็พอสิอยากติดกล้องอยู่เด้ ตาหน้าห่างๆแน่ห่างแน่บ่ห่างแน่พี่น้อง นักได้ก็มาเอารถ อิหยังก็ได้ บัดนี้ข่อยนอนเฝ้าละนอนลงมานอนอยู่ตารางนี่ นึกๆข่อยใครขึ้นเมีย ข่อยละเงือดไหล โอ้ เว้ามา เสี่ยงชีวิต เขาก็หวังดีนั่นล่ะว่า ก่อนสิเว้าก็มาเบิ่งข่อยก่อน ประเภทข้าวประเภทน้ำนี่ข่อยบ่กินก็ได้แต่ว่าข่อยได้กินน้ำขอแต่ว่าไก่ข่อยได้กินข้าว ข่อยก็ภูมิใจแล้ว ข่อยเลี้ยงมันมาข่อยก็รีตนมัน บ่อยากให้มันตาย โอ้กินข้าวตั้งหลายพี่น้องเบิ่งดู กินติ๊บ อืมแซ่บอยู่มันตำหลายก็สิบ่แซ่บ อืม ไปได้กินแต่มาม่าเนาะ ยังจะมาบอกข่อยว่าไปติดกล้องอยู่ ห้าร้อยสองร้อยก็เพราะว่าเนี่ย บอกแล้วก็เซ็งซีเรียส จะอยู่แต่เจ้าของกันโอ้ เว้าแล้วก็ปวดหัวพี่น้อง เว้าแล้วก็สิแปลกกันเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้ะบ๊ายบาย